นั่นแหละค่ะทางเขียวนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พา มาชมสวนกล้วยคุณครูปุ๊
ไหลไหมใส่ตัวนู้นใส่ตัวนู้น รถเลยค่ะ แล้วมันไหลแล้วน่ะ
สวัสดีตอนเย็นเย็น
นู่นไหลเลยนะ
เลยได้แล้ว
ไปค่ะ ได้ยัง
ไม่ได้
กล้วยค่ะ
โอเคยังคะ
มีต้นมะพร้าวแซมด้วยค่ะ มีต้นหมาก ต้นหมากกำลัง งอก อันนี้ต้นกล้าทานตะดอกต้นกล้าดาวเรือง ปลูกรอการขยายนะคะ สะดวกสบายค่ะ สวนน้ำเดี๋ยวนี้ มีระบบ ท่อน้ำ ไม่ต้องเดินรถเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนต้องหิ้ว ใส่ถัง ใส่บัวรดน้ำมารดค่ะ กล้วย กล้วยอะไรนะพี่ปุ๊
กล้วยหักมุกกล้วยจีน
กล้วยหักมุกค่ะ
เรียกได้สองชื่อ
เวลากล้วยเขาแก่ ลูกเขาแก่จัดนะคะ เอาไป ปิ้ง เอาไปฉาบจะอร่อยมากเลยค่ะ
ฮะ นั่นต้นน้อยๆนั่นค่ะต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆตรงโน้นนะคะต้นน้อยๆ
มีผักสวนครัวแซมด้วยนะคะ มีมะเขือ
รถได้
มะเขือมันมีลูกอยู่เล็ก
วางเปียก รถเกือบปอ
ๆ มะเขือเปราะลายลาย
มันตายอ่ะ
ไม่ต้องรถใบค่ะลูกรถแค่คนมัน
มันโดนใบมัน
มีคนขยันด้วยนู่น
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้หนูไม่ใส่สีฟ้าอยู่บ้าน
ค่ะระวังเปียกระวังเปื้อนเสื้อนะคะรถดีๆ
สวยค่ะ กล้วยปุ๊บปุ๊ค่ะ มีหลากหลายพันธุ์เลยค่ะ กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยหักมุก
ต้นไม่ได้หนูลดแล้วนะ คุณครูใบเล็กๆให้ลดไหน
รถค่ะ
ใบเล็กๆหนูลด
นะคะหลังเลิกงานก็จะมา
ทำไมน้ำ
รดน้ำต้นไม้รดน้ำ
ไหลไปอ่ะ
ก็มันไหลจากตรงนู้นไหลไปหลายที่ไหลไปเยอะ
ผัก รดน้ำต้นกล้วย โอ้ค่ะ มีแต่เครือใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ค่ะ อีกเครือหนึ่งค่ะ ใหญ่มาก ต้องดูแลรักษาดีๆค่ะ เพราะว่าอันนี้กำลังลงใหม่ อันนี้น่าจะเป็นกล้วยไข่หรือเปล่าพี่
ค่ะกล้วยไข่
อันนี้กล้วยไข่ค่ะ เพิ่งลงใหม่ก็เลยต้อง ทำที่กั้นให้ เดี๋ยวเผื่อไก่มาจิกกินแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่เหลือ ดงกล้วยค่ะ ดงกล้วย สะอาดสะอ้านดีค่ะ น่าเดิน ไม่รก มะละกอ ค่ะ พาชมเสร็จแล้วก็จะพากลับนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ได้แล้วหนึ่งคลิป น้องระวังเปื้อนนะคะ